الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมรายการถ้อยคำแห่งกำลังใจอยู่ในขณะนี้ อัลฮัมดุลิลละห์ ด้วยกับความเมตตาด้วยกับความโปรดปราน จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรานั้นจะต้องสรรเสริญและขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าจะในเรื่องใดก็ตามแต่หน้าที่ของผู้ศรัทธาเมื่อเราได้รับความโปรดปรานเราก็สรรเสริญขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้กระทั่งเมื่อเรานั้นประสบกับบททดสอบเราเองยังก็ต้องสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือวิถีของผู้ศรัทธาที่ผู้ศรัทธานั้นจะต้องปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของเขาไม่ว่าจะเกิดเรื่องใดก็ตามแต่ในชีวิตผู้ศรัทธาจะต้องสรรเสริญและขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะเมื่อเราสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งที่บ่งบอกว่าเรานั้นได้สำนึกถึงความเมตตาถึงความโปรดปรานสำนึกถึงความกรุณาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงมีต่อเรา พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับชีวิตของเราในสังคมปัจจุบันนี้ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าสิ่งต่างๆที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตของเรานั้นมันมีเยอะเหลือเกินโดยเฉพาะอย่างยิ่งความตึงเครียดไม่ว่าจะทางด้านสังคมเศรษฐกิจ หรือทางด้านอื่นๆที่เรานั้นประสบพบเจอกันอยู่ในปัจจุบัน ไม่สามารถที่จะทำให้เรานั้นปลีกตัวออกห่างจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ แต่สำหรับผู้ศรัทธาแล้วแม้ว่าเรานั้นจะไม่สามารถที่จะปลีกหนีหรือว่าออกห่างจากสังคมในปัจจุบันนี้ได้ สำหรับผู้ศรัทธาเรานั้นมีวิธีการ ในการที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเผชิญหน้ากับบททดสอบต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้ ด้วยกับการที่เรานั้นปฏิบัติตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับเรา หรือได้ปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนั้นเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดให้แก่เรา พี่น้องครับความเศร้าโศกเสียใจความวิตกกังวลเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องปกติ ที่ย่อมจะเกิดขึ้นกับมนุษย์ บททดสอบก็เป็นเรื่องปกติเช่นเดียวกันที่จะเกิดขึ้นกับมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีศรัทธาที่มั่นคง กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบททดสอบนั้นก็จะมีความรุนแรงหรือว่าทวีคูณความรุนแรงกับผู้ที่มีศรัทธาที่มั่นที่มั่นคงมากยิ่งขึ้น เราก็ต้องจงภูมิใจนะครับว่าเมื่อบททดสอบที่เกิดขึ้นกับเรา แม้ว่าในสายตาของเราในความคิดของเรามันดูว่าเป็นบททดสอบที่รุนแรงเหลือเกิน นั่นเป็นสิ่งที่ บ่งบอกว่าเรานั้นเป็นบุคคลหนึ่งที่ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ผมจึงหยิบยกคำพูดของเชคซอลิห์อัลฟาวซานฮะฟิซอฮุลลอฮ์ซึ่งท่านก็เป็นปราชญ์ร่วมสมัย ซึ่งท่านพูดไว้ได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียว ท่านเชคซอลิห์ อัลฟาวซานฮะฟิซอฮุลลอฮ์ได้กล่าวว่า คราใดที่ความเศร้าโศกเสียใจทวีความรุนแรงขึ้น ครานั้นท่านก็จงรอคอยความเมตตาจากอัลลอฮ์เถิด พี่น้องครับคำพูดนี้มีนัยยะที่น่าที่จะต้องเก็บเอามาขบคิด มีนัยยะที่ทำให้เรานั้นได้รับกำลังใจมากไม่น้อย คราใดที่ความเสียใจทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ครานั้นท่านก็จงรอคอยความเมตตาจากอัลลอฮ์เถิด สำหรับคนโดยทั่วไป เมื่อเขามีความวิตกกังวลเมื่อมีความเศร้าโศกเสียใจเมื่อเขาประสบกับภัยพิบัติต่างๆเนี่ย ความเศร้าโศกเสียใจที่เกิดขึ้นที่มันทวีความรุนแรง เขามองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีสำหรับเขา เขามองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ปกติสำหรับเขามันเป็นเรื่องที่นำมาซึ่งความทุกข์ใจ แต่ไฉนเลยคำพูดของเชคซอเลห์ อัลฟาวซานฮะฟิซอฮุลลอฮ์ได้พูดให้เราได้รู้ว่าเมื่อความเศร้าโศกเสียใจทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น ครานั้นหรือเมื่อนั้นก็ให้เรานั้นได้รอคอยความเมตตาจากอัลลอฮ์ แสดงว่าเมื่อบททดสอบที่เกิดขึ้นกับเราทำให้เราได้รู้สึกว่าเราเสียใจ เราเศร้าใจ เป็นอย่างมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น เมื่อนั้นแหละครับ ให้เราได้รอคอยความช่วยเหลือให้เราได้รอคอยความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ที่มีศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ เมื่อเราประสบพบเจอกับบททดสอบ อะไรล่ะครับคือเครื่องหมายที่บ่งบอกว่าเรานั้นใกล้ที่จะได้รับการปัดเป่าได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราลองมาดูกันนะครับว่าเครื่องหมายที่บ่งบอกว่าเราใกล้แล้วที่จะได้รับมาซึ่งการขจัดปัดเป่าความทุกข์ยากความไม่สบายใจ เครื่องหมายเหล่านี้มันมีอะไรบ้าง ประการแรกนะครับ เมื่อความทุกข์ยากความไม่สบายใจความคับแคบทางด้านจิตใจหรือว่าในเรื่องที่เรานั้นประสบพบเจอที่เป็นบททดสอบมันยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นขนาดไหนกับเราเนี่ย จนกระทั่งนำไปสู่ บางครั้งมันอาจจะนำไปสู่การที่เรารู้สึกหมดหวัง รู้สึกสิ้นหวัง ประหนึ่งดังกับการที่เรานั้น อยู่ในความมืด ยิ่งมืดมิดเท่าไหร่เราก็ยิ่งรู้สึกว่าหนทางที่เราจะเจอกับทางออกนั้นมันน้อยเหลือเกิน เมื่อเราใกล้ที่จะหมดหวังเมื่อไหร่ ใกล้ที่จะสิ้นหวังไม่มีหวังเมื่อไหร่พี่น้องครับเมื่อนั้นแหละครับมันเป็นเครื่องหมายที่บ่งบอกว่า ความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น กำลังจะมาถึงเรา มันเป็นเครื่องหมายหนึ่งที่บ่งบอกว่าความช่วยเหลือนั้นใกล้ที่จะเกิดขึ้นกับเราแล้ว ใช่ครับ เราอาจจะรู้สึกวิตกกังวลรู้สึกสลดหดหู่รู้สึกว่าเราไร้ไร้ซึ่งทางออกหาทางออกไม่เจอ เกือบที่จะหมดหวังอยู่แล้ว เมื่อนั้นแหละครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้ความช่วยเหลือนั้นเกิดขึ้นกับเรา ยิ่งเราคับแคบหรือว่าที่เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราทำให้เรารู้สึกคับแคบใจเมื่อไหร่ ความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ใกล้ที่จะเกิดขึ้นกับเรา หรือในสิ่งที่สองประการที่สองที่เป็นเครื่องหมายที่บ่งบอกว่าเรานั้นจะได้รับการช่วยเหลือได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คือสิ่งที่สอดคล้องกับสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้เราได้รู้ว่า พึงทราบเถิดว่าแท้จริงแล้วการช่วยเหลือนั้นจะมาพร้อมกับความอดทนอดกลั้น และการขจัดปัดเป่าความทุกข์ยากนั้นมันจะมาพร้อมกับความคับแคบพร้อมกับความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นและแท้จริงแล้วพร้อมกับความยากลำบากนั้นมันย่อมมีความง่ายดายเกิดขึ้นเสมอดังนั้นแล้วการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะขจัดความทุกข์ยากขจัดความเสียใจให้หมดไปจากตัวเราเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องเกิดสิ่งที่นำพาเรานั้นไปสู่ความเสียใจก่อน เมื่อเรารู้สึกว่าเรานั้นเกิดความเสียใจเกิดความเศร้าใจเกิดขึ้น สิ่งสำคัญหลังจากนั้นเป็นประการต่อมาก็คือเมื่อเราอดทนต่อความเสียใจต่อบททดสอบที่เกิดขึ้นกับเราและเรานั้น พลีชีวิตของเราพลีใจของเรา ให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเต็มเปี่ยมพี่น้องครับเมื่อนั้นแหละครับความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็จะเกิดขึ้นกับเรา หรืออีกหนึ่งเครื่องหมายที่บ่งบอกว่าเรานั้นใกล้ที่จะได้รับความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเกิดวิกฤตขึ้น กับตัวเรา บางครั้งเนี่ยนะครับพี่น้องครับ ประการนี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน อาจจะเกิดขึ้นกับบางคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขานั้นมีความเบิกบานใจหรือว่าบ่งบอกให้เขาได้เห็นว่าความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นใกล้ที่จะเกิดขึ้นกับเขานั่นก็คือในบางทีบางครั้งนั้นเขาคนนั้นอาจจะฝันในสิ่งที่เป็นเรื่องที่ดีสิ่งที่เป็นความดีและความฝันนั้นเป็นฝันที่เป็นจริงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เกิดขึ้นกับเขา ในความฝันนั้นอาจจะเป็นความฝันที่เป็นข่าวดี ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดขึ้นแก่เขาเป็นความฝันที่มันจะมาขจัดความทุกข์ยากเป็นความฝันที่มันอาจจะมาขจัดความไม่สบายใจกับคนคนนั้นนี่คือเครื่องหมายต่างๆที่บ่งบอกถึงความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าความเมตตาจากอัลลอฮฺที่เราจะได้รับเมื่อเรานั้นประสบกับความเศร้าโศกเสียใจที่มันทวีความรุนแรง และวิธีการ หรือแนวทางที่จะนำพาเราไปสู่การที่เรานั้นจะทำให้ตัวของเราหลุดพ้นจากบททดสอบหรือหลุดพ้นจากภาวะของความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจเนี่ยเราเองก็ควรที่จะต้องใช้วิธีการต่างๆเหล่านี้ด้วยควบคู่ไปกับการที่เรานั้นวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ แนวทางหรือวิธีการที่จะนำพาเรานั้นไปสู่การที่เราจะได้รับการขจัดความเศร้าโศกเสียใจนั้นมีหลายต่อหลายประการด้วยกันวันนี้ผมขอหยิบยกบางส่วนแล้วกันนะฮะมาพูดคุยกับพี่น้อง หนึ่งในนั้นก็คือการที่เรานั้นจะต้องรีบเร่งไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเรานั้นอยู่ในภาวะหรือว่าอยู่ในห้วงเวลาที่รู้สึกว่าเรานั้นมีความเศร้าโศกเสียใจมีความทุกข์ใจอย่างรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเรา ให้เรานั้นได้รีบรุดไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามุ่งสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการทำความใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นอะไรครับเช่นการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์อัลลอฮฺนั้นขจัดสิ่งต่างๆที่เป็นความทุกข์ยากเป็นความลำบากเป็นความเศร้าใจที่เกิดขึ้นกับเรา ประการที่สองที่มันจะเป็นหนึ่งในส่วนที่จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะขจัดความทุกข์ใจความเศร้าใจของเราได้นั่นก็คือการที่เรานั้นมากด้วยการขออภัยโทษและมากด้วยการกลับเนื้อกลับตัวสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่จะมีผลทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงขจัดความทุกข์ใจ ความเศร้าใจความหม่นหมองใจให้พ้นไปจากตัวของเรา ซึ่งสิ่งนี้เองท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็ได้บอกให้เราได้รู้อย่างชัดเจนว่าบุคคลใดใครก็ตามที่หมั่นขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรงให้เขานั้นได้รับการปลอดภัยทำให้เขานั้นรอดพ้นจากความวิตกกังวล ให้เขานั้นเป็นผู้ที่ประสบพบเจอกับความสุขในชีวิตทำให้เขานั้นสามารถที่จะเจอกับทางออกที่เขารู้สึกว่ามันคับแคบสำหรับเขาได้ นี่คือสิ่งที่เรานั้นสามารถที่จะทำได้ การที่เราได้ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์และหมั่นกลับตัวสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรืออีกวิธีการหนึ่งที่เป็นหนึ่งในวิธีการที่เราสามารถที่จะทำได้ นั่นก็คือการที่เรานั้นมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง การมอบหมายหรือตะวักกุลต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง นั่นก็เป็นหนึ่งในวิธีการที่จะทำให้เรานั้นสามารถหลุดพ้น จากสิ่งที่เรากำลังประสบพบเจอที่เป็นความยากลำบากในชีวิตของเรา หรือเป็นความเศร้าโศกเสียใจที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เมื่อเรามอบหมายอย่างแท้จริงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วพี่น้องครับ เราจะเกิดความคิดที่ดี เราจะเป็นคนที่คิดบวก เราจะคิดดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเรานั้นได้มอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง เราจะมอบหมายต่ออัลลอฮ์และเราก็จะนึกอยู่เสมอว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นสิ่งที่เกินความสามารถในการที่เรานั้นจะควบคุมมันได้ นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดไว้แล้ว นี่แหละครับคือวิธีการของผู้ศรัทธาในการที่เขานั้นจะขจัดความทุกข์ยาก ขจัดความเศร้าโศกเสียใจ ขจัดความไม่สบายใจออกไปจากตัวของเขา ดังนั้นแล้วพี่น้องผู้มีศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ เราจะต้องสำนึกไว้อยู่เสมอนะครับว่า ความเมตตาจากอัลลอฮ์นั้นจะเกิดขึ้นในขณะที่เรานั้นมีความเสียใจ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์